ค่ะตอนนี้เราก็ทำลายตรงนี้ครบแล้วนะคะเราทำ4ลาย4แถวนะคะ1 2 3 4ทีนี้เราก็จะมาขึ้น ลูกสับปะรดนะคะ ขึ้นฐานสับปะรดตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นกันเลย เริ่มแรกก็เหมือนเดิมค่ะขึ้นหลักมาอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะเลื่อนห่วงเข้าด้านใน แล้วก็โซ่3พันหัวเข็มปักลง1ครั้งแล้วก็โซ่2ลงอีก2หลักนะคะในช่องเดียวกัน ตรงนี้ เสร็จแล้ว เราจะ โซ่4นะคะ โซ่4ข้ามมาลงช่องนี้พันหัวเข็มมาลงช่องตรงนี้นะคะช่องตรงกลาง ลง6หลักนะคะ1หลัก กั้นด้วยโซ่1 2หลัก3หลัก กั้นด้วยโซ่1นะคะ4 5 6จะได้6หลักนะคะตรงนี้โซ่4นะ โซ่4ค่ะ3 4แล้วก็มาลงช่องนี้ เราก็จะทำไปจนจบแถวนะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ ฐานตรงนี้เราจะใช้6หลักกั้นด้วยโซ่1 1 2 3 4 5 6เราก็จะทำไปจนจบแถวนะคะ1 2 3 4โซ่4นะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้1หลักกั้นด้วยโซ่1 2กั้นด้วยโซ่1 3 4 4 5 6โซ่4แล้วก็มาลงตรง ตัวกั้นลายนะคะตรงนี้ กั้นด้วยโซ่2จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำมาจนถึงจุดเริ่มต้นของงานตรงนี้นะคะ ค่ะตอนนี้ฐานสับปะรดของเรา จะจบงานแล้วนะคะถึงรอบแล้วก็โซ่4แล้วก็มาซีลงตรง จุดเริ่มต้นของงานนะคะเสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงเข้าไปอยู่ด้านใน ทีนี้ก็ขึ้น โซ่3เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เราจะใส่3คู่นะคะ ปกติเรามี2แล้วเราจะเพิ่มเข้าไปคู่หนึ่ง จะเป็น3คู่นะคะ กั้นด้วยโซ่2นะ โซ่2แล้วก็ใส่ไปอีก1คู่ในช่องนี้เหมือนกัน1คู่ จะได้อย่างนี้นะคะ1คู่2คู่3คู่ เสร็จแล้วก็โซ่5 3 4 5ทีนี้เราจะเริ่มทำตาสับปะรดนะคะ เรามาปักลงตรงนี้ค่ะ X ลงตรงนี้ แล้วก็โซ่3มาลงตรงนี้ ตาสับปะรดของเราจะมี4ตานะคะ4ช่อง โซ่3ช่องที่3โซ่3ช่องที่4โซ่5 3 4 5เราก็จะได้4ช่องนะคะ1 2 3 4ตามด้วยโซ่5นะแล้วก็มาลงช่องนี้ ช่องนี้ก็จะทำ3คู่เหมือนเดิม เราจะเพิ่มนะคะเพราะว่าเราจะแยกลายละ เราจะแยกตรงนี้นะคะเราจะแยกเราจะเริ่มแยกตรงนี้ ก็ อีกคู่ที่2นะคะ2โซ่2แล้วก็ลงอีก1คู่ เพื่อนๆถ้าดูไม่ทัน ถ้าไวไปกดหยุดนะคะหรือดูไม่ทันก็กดย้อน นะคะเพราะเป็นคลิปตัดต่อนะคะ เราโซ่5ค่ะ3 4 5แล้วก็ทำตาสับปะรดค่ะลงตรงนี้ช่องแรก1 2 3ตามด้วยโซ่3นะคะ โซ่3 1 2 3 1 2 3ช่องที่3 1 2 3ช่องที่4 1 2 3 4 5โซ่5นะคะโซ่5แล้วก็จะมาขึ้น ทำ แยกลายนะคะ ทำทางแยก1คู่ กันด้วยโซ่2คู่ที่2กันด้วยโซ่2แล้วก็อีก1คู่ จะเป็น3คู่นะคะ3คู่จะได้อย่างนี้นะคะ ก็ตาสับปะรด เราก็จะทำจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ